Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้สาวอนจะพาทุกคนมาเบิ่งเรื่องราวดีๆ เรื่องหนึ่งเนาะ ที่คนไทยมาช่วยเหลือคนลาวเนาะนั่นก็คือมาປິ່นปัวตาให้ประชาชนลาวอยู่ที่จำปาสักประเทศลาวเนาะนั่นก็คือเพิ่นจะมีรถเอ่อเคลื่อนที่เนาะหรือว่าห้องผ่าตัดเคลื่อนที่จากไทยมาลาวทุกคน มาปัวตาฟรีให้ประชาชนลาว นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยที่สาวอนโอ้โห ภูมิใจและก็ดีใจแทนคนลาวทุกคนที่ได้รับการປິ່นปัว และก็ต้องขอขอบพระคุณทางคุณหมอ หรือว่าทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในโครงการนี้เนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆเนาะ สาวอนบ่ฮู้สิเว้าจั่งใดมันตื้นตัน มันดีใจจนเว้าบ่ออกทุกคน นี่แหละเนาะบ้านพี่เมืองน้อง บ้านใกล้เฮือนเคียง ทุกคน สาวอนอยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปเนาะว่าจะมีบรรยากาศแนวใดเนาะ ก่อนอื่นเนาะสาวอนก็ต้องขออนุญาตเนาะเจ้าของคลิปหรือว่าเจ้าของช่องเนาะไทยลาว Together เนาะที่สาวอนเอาคลิปมา reaction แบบนี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆหรือไปกดติดตามช่องของเพิ่นได้เลยเนาะสาวอนก็เคยได้ยินชื่อเสียงเฮียงนามของเพิ่นอยู่แล้วเนาะเห็นเพิ่นตลอดเลยใน TikTok หรือว่าใน YouTube ในโซเชียลสื่อของลาวหลายๆช่องเนาะทุกคน นั่นก็คืออ่าพี่น้องนารากร เพิ่นเป็นคนไทยที่เพิ่นมาเฮ็ดคลิปในสปปลาวเฮานี่ถือว่าหลาย และก็มีแต่เรื่องดีๆเลยที่เพิ่นมาเฮ็ดอยู่ในลาวนี่ถือว่าเพิ่นก็เป็นบุคคลที่สำคัญ บุคคลที่เป็นคนดีเป็นเป็นคนที่แบบว่าน่าฮักนะทุกคนเนาะสาวอนก็บ่บ่สร้างสิเว้าเนาะนั่นแหละสาวอนก็ได้ติดตามเพิ่นเช่นกันเนาะเอ่อเห็นหลายๆคลิปแล้วแต่สาวอนอยากอยากเอามา reaction ได้แต่ย้านเพิ่นเอ่อบ่อนุญาตเนาะสาวอนก็บ่ฮู้จะติดต่อไปช่องทางใดเนาะนั่นแหละสาวอนก็ต้องได้ก็ต้องแบบสาวอนแบบอดใจบ่ได้ที่จะเอาคลิปนี้มา reaction นะทุกคน อดใจบ่ได้อีหลีเนาะก็ต้องขออภัยมาณที่นี่อีหลี นั่นแหละสาวอนขออนุญาตเนาะเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ฮู้ถึงความดี ความ ความฮักแพงจากพี่น้องชาวไทย จากคนไทยที่ช่วยเหลือคนลาวเราเนาะ อยากให้ทุกคนได้ไปเบิ่งอีหลี อ่ะ ไปเบิ่งพร้อมๆกันกับสาววอนเลยเนาะทุกคน
อันนี้เป็นสองข้างเลยนะน้อง ใช่ไหมครับคุณแม่
อยู่ดีๆก็เป็น
และสิ่งที่เห็นอยู่นี่นะครับ นั่นคือรถผ่าตัดเคลื่อนที่นะครับของสภากาชาดไทยครับก่อนจะมาหาหมอนี่มองเห็นปะ
ว้าว โอ้โฮ
ยิ้มหล่อเชียวเธอเป็นยังไง เห็นไหมลูก เห็นแล้วเนาะ โอเค สวยงาม เห็นแค่ไหน เห็นหน้าแม่ชัดยัง ไหนดูหน้าแม่สิตอนมองเห็นแล้วอ่ะ เออ ตอนลูกไม่เห็นเป็นไงเราทุกข์มากเนาะ แม่เขารักหนูอะเนาะ หนูก็ต้องรักแม่เนาะ พอมองเห็นแล้ว พอแข็งแรงดี ร่างกายดี หนูก็ต้องช่วยแม่เนาะ เออ ไป ไม่ต้องร้องไห้ ผู้ชายต้องอดทน ไปหยอดยาไป
นี่คือโครงการดีๆ กิจกรรมดีๆ ซึ่งเกิดขึ้นที่สปปลาว หนึ่งในโครงการทอดถวายกฐินพระราชทาน ที่วัดกลางเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักครับ และนี่คือคณะแพทย์จากสภากาชาดไทยนะครับ ที่เข้ามาร่วมดูแลรักษาตาให้กับผู้ป่วยผู้ยากไร้ผู้อนาถานะ และโครงการอย่างนี้เกิดขึ้นทุกปีนะครับ และปีนี้อยู่ที่ปากเซครับ เมื่อปีที่แล้วเราจะอยู่ที่หลวงน้ำทานะฮะ
อืม
และเป็นอย่างนี้มาเป็นเวลาประมาณร่วม สิบ กว่าปีแล้วครับ นั่นคือความสัมพันธ์ไทยและลาวนะครับ และนี่คือหนึ่งในกิจกรรมพิเศษนะ คือการทอดถวายกฐินพระราชทาน ที่วัดกลางเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักครับ วันนี้ผมมาเจอพี่โพชัยครับ เป็นหนึ่งในคนไข้นะครับที่ได้มาผ่าตัดตานะฮะ คุณพี่เป็นอะไรมา
เป็นแก่นตาขุน
แกนตาขุ่น เราจะเรียกว่าต้อกระจกได้ไหม
แม่น ต้อกระจก
ต้อกระจก
แม่น
นี่พี่ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า
เรียบเรียบร้อย อ่า กลับมาเพื่อเปิดตา
อื้อฮือ
เปิดตา
ให้แพทย์เพิ่นดูเบิ่งว่า
ประชาชนก็หลายเนาะ ที่มาปัว
พร้อมเรียบร้อยบ่กลับบ้าน
อ่า นั่นคือเมื่อวานนี้พี่เขามาผ่าตัดเรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้กลับมาอีกที
แม่น
ให้คุณหมอเช็คอีกทีหนึ่ง
แม่น
ถึงความเรียบร้อย
แม่น
อ่า แล้วนี่เมื่อวานนี้เป็นคิวที่เท่าไหร่พี่
คิวที่สี่สิบห้า
โอ้โห สี่สิบห้า เชื่อไหมครับว่าคุณหมอเนี่ยได้ผ่าตัดคนเดียวนะฮะ และทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเย็นเลย
แม่นจนฮอด
โอ้โฮ
หกโมงแลง
หกโมงแลง
แม่น
คุณหมอจากทีมแพทย์ทีมกาชาดไทยเข้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ และผ่าตัดทุกวันเลย แล้ววันนี้จะได้เห็นแล้วเนาะ
เห็น สิได้เห็นแจ้งหมดสองเบื้อง
อ่า รู้สึกยังไงบ้างพี่
<laughs> ดีใจ ดีใจ
ดีใจ
ดีใจเนาะ
แม่น
เนาะ
และสิ่งที่เห็นอยู่นี่นะครับ นั่นคือรถผ่าตัดเคลื่อนที่นะครับ ของสภากาชาดไทยครับ ซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพเลยนะ
อื้อฮือ
และมาตั้งอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่วัดหลวงเนี่ย
นี่แหละเนาะทุกคน
ตั้งแต่วันที่
บ้านพี่เมืองน้องอีหลี
ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับนั่นคือเขาผ่าตัดให้กับเป็นพระสงฆ์
เมืองไทย
เป็นนักบวช เป็นแม่ชี และผู้ยากไร้นะฮะ ที่เข้ามาเขาจะมาลงทะเบียนกันก่อนนะฮะ แล้วเสร็จเรียบร้อยก็คัดกรอง เราจะเห็นว่า ทีมแพทย์ทีมพยาบาลร่วม ยี่สิบ ชีวิตด้วยกันนะฮะเขาบอกว่าอยู่ที่นี่กันตั้งแต่ตีสี่จนกระทั่งถึงหกโมงเย็นเลย นั่นคือการผ่าตัดกันตั้งแต่เช้านะครับจนกระทั่งถึงตอนเย็นณวันวันหนึ่งอย่างเมื่อกี้ที่คุณลุงเขาบอกมาแล้วว่าเขาอยู่ในคิวที่ สี่สิบห้า ในหนึ่งวันคุณหมอได้ผ่าตัดได้ตรวจตานะฮะทางทีมแพทย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในวันรุ่งขึ้นก็ต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะมา check up มาตรวจสอบกันอีกทีนะฮะว่าสิ่งที่คุณหมอรักษาไปนั้นนะได้ผลเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติครับเป็นอย่างนี้ทุกวันครับณวันรุ่งขึ้นผู้ป่วยจะเข้ามาตั้งแต่เช้าขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ผู้ป่วยได้รับการรักษาแล้วกลับมาอีกตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งวันเลยครับซึ่งก็ต้องส่งกำลังใจนะฮะคุณหมอและก็ทีมแพทย์จากสภากาชาดไทยนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือในโครงการทอดถวายกฐินพระราชทานที่วัดกลางเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักครับวันนี้ผมมาเจอคุณหมออุไรวรรณครับเป็นคุณหมอดีเด่นผู้อุทิศตนในการรักษาตาให้กับผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้
อื้อฮือ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่สปปลาวเลยฮะอยากถามแล้วคุณหมอโครงการนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับคุณหมอ
คือหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยเราดำเนินงานอยู่ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ดำเนินการมาปีหน้าก็ สามสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ โครงการของเราเนี่ยเน้นที่จะออกรถออกรถผ่าตัดนี่คือรถผ่าตัดที่จะออกไปช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ห่างไกลนะคะ โรคตาเนี่ยเป็นโรคของความเสื่อม เพราะฉะนั้นถ้าในในประเทศตอนนี้มันเป็นสังคมผู้สูงอายุ เพราะนั้นพอมีอายุเพิ่มขึ้นการเป็นต้อกระจกหรือในกลุ่มของชาวไร่ชาวนาก็จะเป็นเรื่องของต้อเนื้อ กลุ่มนี้เนี่ยถ้าเขาไม่สามารถที่จะมาหาหมอตาได้ก็จะเป็นปัญหาของเขาบางคนเนี่ยเป็นจนกระทั่งตาบอดต้อกระจกจนกระทั่งมองไม่เห็นนะคะ
อืม
เราก็เลยออกไปตามพื้นที่ไกลๆเพื่อไปดูแลประชาชนของเราในประเทศไทย ครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ เพราะเราได้มีโอกาสมาดูแลนะคะประชาชนในในเขตของจำปาสักนะคะ ก็ต้องเรียกว่างานนี้นะบุญพามา เพราะเนื่องจากว่ามีกฐินพระราชทานนะคะ แล้วก็
ขอให้ทุกคนได้บุญ
พื้นที่เนี่ย นะคะต้องการความช่วยเหลือจากจากหมอตาทำให้สภากาชาดไทยได้เข้ามามีส่วนร่วมในงานบุญครั้งนี้นะคะ
หลายๆเนาะทุกคน อื ม
เมื่อมาทำงานเนี่ยก็พบว่าคนไข้ส่วนใหญ่ก็คือผู้สูงอายุอะนะคะ แต่ว่าความรุนแรงของต้อกระจกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ต้อเนี่ยเป็นต้อที่สุกมากคนไข้มองไม่เห็นแล้ว น่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เราที่เรารักษาให้นะคะ
อื้อฮือ
ก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีอะค่ะที่เราได้มาร่วมมือกัน
ครับ
แล้วก็ได้ได้ช่วยเหลือนะคะประชาชนในในสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ที่สปปลาวที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรคอะไรครับคุณหมอ
ก็เหมือนเหมือนไทยอะนะคะไม่ต่างหรอกก็คือต้อกระจกเป็นหลักเพราะเป็นผู้สูงอายุเพียงแต่ว่าต้อกระจกที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเยอะนะคะรุนแรง
อืม
ค่ะ
คุณหมอก็เลยมีรถผ่าตัดเคลื่อนที่นี้เข้ามาถึงที่ประชาชนเข้าไปถึงที่ชุมชนได้เลย
ใช่ค่ะ
คุณหมอวันหนึ่งนี่คุณหมอผ่าตัดกี่รายครับ
ก็เราก็ให้มากที่สุดนะคะ ก็ทำตั้งแต่เช้าถึงเย็นเท่าไหร่ก็คือทำไปจนกว่าคนไข้จะหมดค่ะ
อื
น่ารักมากๆเลยแล้วผมก็ได้สัมภาษณ์ไปแต่ละคนที่ได้รับการผ่าตัดกับคุณหมอแล้วเนี่ยก็เปิดตาขึ้นมาจากวันนี้
มขอบพระคุณ ขอบพระคุณ
ก็เห็นได้ถึงแบบแสงสว่างที่คุณหมอมอบให้
แทนคนลาว ทุกคน
แล้วผมก็ได้ยินข่าวมาว่าคุณหมอจริงๆแล้วต้องไปรับรางวัลที่เจนีวา แต่คุณหมอไม่ไป
ก็พอดีมีมีท่านผู้บริหารท่านรับแทนให้แล้วนะคะ ก็คือรางวัลก็คือความภาคภูมิใจเนาะแต่ว่าถ้าเราไม่มาตรงนี้เนี่ย คนไข้ร้อยเป็นร้อยเนาะที่เขาไม่ได้รับการดูแล เราก็เลือกที่จะมาดูคนไข้ยังไงรางวัลเราก็ได้อยู่แล้วล่ะค่ะ
อืม
เราไม่ไปเขาก็ให้ค่ะ
น่ารักมากๆเลยและนี่แหละครับคือผู้อุทิศตนจริงๆนะกับผู้ที่ด้อยโอกาสและผู้ที่ยากไร้และนี่ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆนะฮะของการทอดถวายกฐินพระราชทานที่เกิดขึ้นทุกๆปีนะครับประเทศไทยเข้ามาทอดถวายกฐินเนี่ยเป็นเวลานับร่วมสิบ
น่ารักมาก
สิบปีแล้วแล้วณปีนี้นั่นคือเกิดขึ้นที่แขวงจำปาสักครับเมื่อกี้เราสัมภาษณ์พี่เข้ามาแล้วและถึงตอนนี้นะฮะนั่นคือเขาได้มาผ่าตัดเมื่อวานนี้ครับแล้ววันนี้เนี่ยเปิดตาเรียบร้อยแล้ว
เปิดตาเรียบร้อยโอ้
เป็นยังไงบ้าง
โอ้เปิดตาจนเปิดตาออกมาแล้วชัดชัดมากเลยชัดมากเลย
ชัดมากเลยก่อนหน้านี้คือขุ่นข้างเดียว
อืม
ตอนแรกรู้สึกมัวมากมัวทีนี้โอ้เห็นชัดเจนเลยชัดเจนเลยชัด
เห็นชัดเลย
อื้อฮือ
ชัดมากเลยขอบใจหลายๆดีใจ
ดีใจด้วย แล้วพี่เป็นไงบ้าง
ลุง
ชัดเจนคือกัน
ดีใจแทนทุก
นั่นไหน
เปิดตาแล้วเป็น
คนเด้
ชัดเจนบ่
ยังไงบ้าง
อสาววอนดีใจแทน
อืม
ชัดเจน
ทุกคน
เออนี่
บ่แจ้งบ่
อีหลี
ชัดเจน
ชัดเจนเลย
แจ้งเออแจ้ง
ดีจังเลย
โอ้ดีใจหลายเด้อขอบใจหลายๆโอ้ดีใจหลาย
เนี่ยฮะทุกคนที่เห็นอยู่นี่คือผ่าตัดเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็คุณหมอแล้วก็ทีมอาสาทั้งหมดเนี่ยสามารถเปิดตาให้นะครับ
ขอบพระคุณคุณหมอทุกๆคนเด้
เราจะเห็นว่านักธุรกิจไทยก็ดี
อที่มีส่วนร่วม
แล้วก็ทางด้าน
ทุกคน
คนที่อยู่ที่นี่ก็ดีนะฮะมาช่วยกันครับ
ที่ช่วยมาปัว
นั่นคือจิตอาสาจริงๆนะที่เขามาช่วยกันทุกวันนี้นะครับ
คนลาวเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้ว แต่จะเป็นไทยหรือลาวนะฮะได้เข้ามาช่วยกัน
ชื่อคิวครับ
ชื่อคิวชื่อ
บุญทัน
ฮะ
บุญทัน
บุญทันเป็นยังไงบ้างเปิดตาเรียบร้อยแล้ว
รู้สึกชัดขึ้นฮะ
ฮะชัดขึ้นชัดขึ้น
เห็นแสงอะ เห็นแสงขึ้นฮะ
อ๋อแล้วเป็นอะไรมาทำไมตัวยังน้อยอยู่เลยแล้วแบบว่าเจ็บตาละมองไม่เห็นละ
อยู่ดีดีก็เป็นอะ
อยู่ดีๆก็เป็นคือกันเลยบออันนี้เป็นสองข้างเลยนะน้องใช่ไหมครับคุณแม่
อ๋อ
อยู่ดี ๆ ก็เป็น
อยู่ดีก็เป็นแล้วเป็นสองข้างเลย
บ่ ไม่ได้เป็นอะไร
พอได้เป็นอย่างเลย
เออ ๆ
อยู่ดีๆก็เริ่มไม่ชัดขึ้นไม่ชัดขึ้นแล้วทุกวันนี้ก่อนจะมาหาหมอนี่มองเห็นปะเห็นน้อยนึง
เห็นบ่ เห็นน้อยหนึ่งนะ
ยังเห็นอยู่
เห็นไกลไกล
เห็นบ่ไกล
เออ เห็น
ถ้า
อ๋อเห็น
บ่ไกล
เห็นไกลก็มัว
บอกไกล อ๋อทั้งสองข้างเลย อ่าเนี่ยยังอายุยังน้อยอยู่เลยและโชคดีที่ได้มาผ่าตัด เห็นชัดขึ้นไหม
ชัด
เห็นชัดขึ้นเลย เมื่อกี้เราเห็นเลยนะ น้องก็ร้องไห้ด้วย <laughs> ดีใจนะ
ดีใจ
ดีใจเนาะที่ได้แบบว่าเราเห็นชัดขึ้น แต่ว่าหลังจากนี้ไปเราก็ต้องดูแลรักษาตาเนาะ เราก็อยากฝากบอกนะแต่ละคนนะฮะว่าอย่าเล่นโทรศัพท์ใกล้ๆ อย่าเล่นโทรศัพท์ในที่มืดเนาะ แล้วไม่อย่างนั้นมันก็ทุกอย่างก็ทำให้สายตาเราแย่ลง
ขอบคุณคุณหมอ ขอบคุณมากๆ แม่ก็ดีใจหลาย
<laughs> โดยขอบคุณคือกัน โดยขอบใจขอบใจเด้อ
ก็คงต้องต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทีมงานเราได้รับความร่วมมือจากนะคะจากทั้งนะคะทีมของคนไทยแล้วก็ทีมของของสปปลาวนะคะที่ที่มาร่วมมือกันดูแลคนไข้นะคะจะมีจิตอาสามาช่วยกันทำงาน จะมีผู้ที่เอาอาหารมาเลี้ยงคนไข้นะคะซึ่งซึ่งพบอยู่ที่ไหนนะคะเราก็จะพบน้ำใจอย่างนี้ตลอด น้ำใจเหล่านี้เนี่ยมันเป็นความความดีของเพื่อนมนุษย์นะคะคนที่มีมาช่วยคนที่ไม่มี คนที่มีความรู้ คนที่มีศักยภาพจะมาช่วยกันได้เนี่ยเรามาช่วยกัน
เป็นเรื่องที่ดี
ถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ดีหลาย
ทุกๆคนมีความคิดอย่างนี้ โลกนี้จะน่าอยู่นะคะ สังคมเราจะมีความสุขค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยคุณหมอ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณ
นั่นคือคุณหมออุไลวรรณหัวหน้าทีมแพทย์ไทยดีเด่นผู้อุทิศตนในการตรวจรักษาโรคตา
อืม
แก่ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้มาที่สปปลาวนี่ครับ เพื่อที่อยากจะมาช่วยรักษามาผ่าตัดผู้ที่ป่วยทางด้านสายตานะ ซึ่งตั้งแต่เช้ามานี่คุณหมอนี่ผ่าตัดมาตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้ามาจนกระทั่งถึงหกโมงเย็นเลย แล้วเราจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาแล้วนะครับ ผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว นั่นคือรอคุณหมอเพื่อที่จะมาตรวจอีกครั้งหนึ่ง และขณะเดียวกันตอนเช้านี้ของทุกวันก็จะมีผู้ป่วยรายใหม่ๆ กลับเข้ามาอีก นั่นคือทุกวันนะ นั่นคือการรักษาเสร็จเรียบร้อยแล้ววันรุ่งขึ้นก็ต้องกลับมาตรวจสอบอีกที นั่นคือการรักษาไปนั้นได้รับผลดีขนาดไหน และเปิดตาให้กับทุกคนเนี่ยได้มองเห็นครับ นี่คือโครงการดีๆ กิจกรรมดีๆ ซึ่งเกิดขึ้นที่สปปลาว หนึ่งในโครงการทอดถวายกฐินพระราชทาน วัดกลางเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักครับ
โอ้โฮ ทุกคน เป็นเรื่องที่น่าดีใจที่น่ายินดีที่สุด เป็นเรื่องที่ เว้าบ่ออก มันตื้นตัน มันแบบ พี่น้อง พี่น้องคนไทย พี่น้องชาวไทยเนาะ คือ โอ้โฮ ทุกคนมันตื้นตัน มันแบบว่าบอกบ่ถูก โอ้ย ขอบพระคุณเนาะ ขอบพระคุณอีหลี ขอบใจหลาย ขอบใจหลายๆเนาะ แทนคนไทย เออ แทนคนลาวเนาะ ที่คนไทยมาช่วยคนลาวปัวตาในครั้งนี้คือแบบตื้นตัน อืม นั่นแหละ บ่รู้สิเว้าหยังก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมเนาะ เออ ในโครงการนี้ ในคลิปนี้ หรือว่าในเรื่องราวดีๆแบบนี้เนาะ ขอขอบคุณเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆเรื่องเลย นั่นแหละเนาะทุกคน ความดีคือสิ่งบ่ตาย ความจริงก็คือความจริง คือคนไทยเพิ่นมาช่วยพี่น้องคนลาวอีหลี และนี่คือเรื่องจริงทุกคน เป็นเรื่องที่น่ายินดี เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจ ตื้นตันแบบบอกบ่ถูก สาววอนก็ได้แต่บอกว่า ได้แต่กล่าวว่าขอบพระคุณจากใจจริง ขอบพระคุณอีหลีเนาะทุกคน นั่นแหละ สาววอนก็ต้องขออนุญาตเนาะ ฝากช่องของสาววอนเนาะ วอนว้าวสาวโพนโฮง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้สาววอนแหน่เด้อเนาะ อ่า สำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจอยากซัพพอร์ตสาววอน อยากให้กำลังใจสาววอนเนาะ ก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ เจอกันคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย